ราคาของสมาร์ทโฟน Samsung Galaxy A อาจทะยานขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งเป็นผลมาจากปัญหาต้นทุนการผลิตชิปหน่วยความจำ DRAM ที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าจับตามองคือเรื่องนี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่กว่าที่หลายคนคาดไม่ถึงแล้วนี่คือสิ่งที่หลายคนมองข้ามไปในความเคลื่อนไหวนี้ Samsung อาจกำลังพิจารณาปรับราคาสมาร์ทโฟนในกลุ่ม Galaxy บางรุ่นให้สูงขึ้นกว่าเดิม หลังจากที่ต้นทุนการผลิตหน่วยความจำชนิดต่างๆ โดยเฉพาะ DRAM ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของสมาร์ทโฟนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เนื่องจากความต้องการหน่วยความจำแบบประสิทธิภาพสูง เอช บี เอ็ม สำหรับเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ ที่เติบโตอย่างรวดเร็ว ทำให้กำลังการผลิตชิป DRAM ในระดับทั่วโลกลดลงส่งผลโดยตรงต่อราคาสินค้าและต้นทุนการผลิตสมาร์ทโฟนระดับกลางและล่างของ Samsung จากรายงานระบุว่าขณะที่ Samsung เริ่มหันมาเน้นการผลิตหน่วยความจำแบบประสิทธิภาพสูง เอช บี เอ็ม ซึ่งมีต้นทุนสูงกว่าเดิมราคาของ DRAM ทั้ง ดี ดี อาร์ สี่ และ ดี ดี อาร์ ห้า ของบริษัทก็เพิ่มขึ้นอีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักมาจากการขาดแคลนสินค้าเนื่องจากบริษัทโฟกัสไปที่สายการผลิตหน่วยความจำประเภทอื่น รวมถึงอาจเป็นผลมาจากการปรับขึ้นภาษีนำเข้าในประเทศและต่างประเทศด้วยเช่นกัน นักวิเคราะห์หลายสำนักคาดการณ์ว่าปัญหานี้อาจจะดำเนินต่อเนื่องไปอีกอย่างน้อย สอง ปีถึงแม้ Samsung จะพยายามควบคุมและปรับกลยุทธ์เพื่อรับมือกับการขยายกำลังการผลิตของหน่วยความจำชนิดสูงสุด เอช บี เอ็ม แล้วก็ตามแต่ก็ยังคงต้องใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งปีเพื่อให้ทุกอย่างกลับเข้าสู่สภาวะปกติ ล่าสุดจากรายงานของแฮงเคียงก็ได้เผยว่าทาง Samsung กำลังอยู่ในระหว่างการพิจารณาเรื่องการปรับราคาสมาร์ทโฟนในกลุ่มราคาตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงระดับกลาง ซึ่งอาจหมายรวมถึงซีรีส์ Galaxy A และ Galaxy M ในอนาคตที่อาจเปิดตัวในราคาที่สูงขึ้นกว่าเดิม และในที่สุดสิ่งที่น่าสนใจคือสมาร์ทโฟนระดับเรือธงอย่าง Galaxy S Series ซึ่งเป็นกลุ่มที่เน้นคุณภาพและเทคโนโลยีขั้นสูงอาจไม่ได้รับผลกระทบในระดับเดียวกันนี้ทำให้เราต้องรอดูต่อไปว่าการปรับราคานี้จะส่งผลต่อรุ่นอื่นๆของ Samsung ด้วยหรือไม่และจะกลายเป็นจุดเปลี่ยนในตลาดสมาร์ทโฟนของค่ายนี้หรือเปล่า หากคุณสนใจเรื่องนี้หรืออยากแสดงความคิดเห็นคุณคิดว่าการขึ้นราคาสมาร์ทโฟนในกลุ่มระดับกลางจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ แล้วคุณมองว่ามันจะส่งผลต่อผู้บริโภคอย่างไรบ้าง มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์นะครับ